บ พอเทเน็กซ์นะครับ คลิปวิดีโอวันนี้สั้นๆนะฮะที่ผมอยากจะขอ knowledge sharing นะฮะก็คือในเรื่องของ การทำความเข้าใจกับ OKR แบบง่ายๆนะฮะ OKR เนี่ยผมอธิบายอย่างนี้นะฮะที่ผมใช้อยู่คือผมเป็น practitioner นะ บอกไว้ก่อนผมไม่ได้เป็น expert แต่ผมเป็น practitioner ผมเอา tool ทุกตัวมาใช้ กับองค์กรจริงๆนะครับองค์กรผมก็มีพนักงานประมาณ 300-400 คน นะครับแล้วใช้ได้แล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีจริงๆนะฮะวิธีการที่ผมจะอธิบายง่ายๆ ให้คุณผู้ชมเข้าใจใน 5 นาทีเนี่ยในเรื่องของ OKR เนี่ย ก็คือผมจะอธิบายว่า OKR มันคือตัวขับเคลื่อนนะครับKPI เนี่ยที่ผมใช้อยู่ก็ใช้คู่กันนะ ไม่ได้บอกว่าจะตัดตัวไหนออก แต่ KPI มันคือ final result นะ final result ก็หมายถึงว่าสิ้นปีคุณอยากจะได้ผลลัพธ์อะไรเท่าไหร่เนี่ยคุณไปตั้งเป็นตัวเลขหรืออย่างไรก็ได้ นั่นคือสิ้นปีนะฮะ ในบริบทขององค์กรผมนะ องค์กรท่านผมไม่รู้ว่า KPI ท่านใช้ในบริบทอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ในสิ่งที่ผมใช้ผมก็จะมาแชร์ให้ฟังว่า KPI ของผมเนี่ยมันคือไอ้ตัวจับสิ้นปี ไอ้ OKR มันคือตัวไอ้ driven ตัว driven ตัวขับเคลื่อนตัวผลักดัน ให้แต่ละเดือนมันมี energy มันมี power มันมี goal เล็กๆ มันเป็น sub goal แยกลงมาเล็กๆ ประจำเดือนนะฮะ เพื่อให้ goal ใหญ่นั้นเราได้ KPI ที่ตั้งไว้คือสิ้นปี โอเคไหมฮะ นี่คือ concept ที่หนึ่งที่ผมอยากขออนุญาตแชร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆ O นี่คือ objective หรือฝันของเราอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะ ฝันเว่อร์ๆของเราที่เป็น wording อ่ะคืออะไรนะฮะ ถ้าเราบอกว่าฝันของเราเนี่ยอยากจะลดความอ้วน อยากจะหุ่นดีนะครับ อยากจะลดน้ำหนัก 3 กิโลภายใน 1 เดือน อันนี้เป็นไปได้อยู่แล้วนะฮะ3กิโลภายใน 1 เดือน อาจจะค่อนข้างยากแต่ว่าทำได้ครับมัน reachable มันคือเป็น O ได้ O คือ objective หรือเป้าของเราหรือฝันของเรานะ KR ที่ 1 เราก็ต้องบอกว่า งั้นเราก็ต้องออกกำลังกายวันละ 30 นาทีสิ เพื่อที่จะ burn ไขมันใช่ไหมแต่อันนี้ยังเป็น KR ที่ไม่ดีพอ เพราะบอกแค่ว่า 30 นาทีให้ burn ไขมัน แต่ยังไม่ได้ระบุ result ครับ result ก็คือผลลัพธ์ที่คุณอยากได้ เพราะ KR ที่ดีก็จะบอกว่า ต้องไป burn ไขมัน 30 นาที และ burn ได้ที่ 300 แคลอรี่ต่อวัน หรือต่อครั้งในการออกกำลังกายนะครับ นี่คือ KR ที่ดี เพราะว่าจะต้องมี detail จะต้องมี result มี action and result KR ย่อมาจาก key result action คือคุณต้องออกกำลังกาย 30 นาที result ก็คือคุณต้องได้อะไรฮะ คุณต้องได้รับผลลัพธ์เล็กๆ คือ goal เล็กๆ คือ 300 แคลอรี่ต่อครั้งในการ burn นะครับ KR ที่ 2 อาจจะเป็นในเรื่องที่ว่า นะครับ คุณจะต้อง fasting ก่อนจะกินอาหารเนี่ยต้องไม่สามารถกินอาหารได้เลยจากเช้าถึงเที่ยงถึงจะเริ่มทานอาหารได้ นี่คือการ control activity KR ที่ 3 ควรอาจจะบอกว่า ทานอาหารได้แต่ ห้ามทานแป้งเกินเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ผลลัพธ์คือไม่เกิน 1,500 แคลอรี่ต่อวัน นึกออกไหมฮะ KR ที่ 4 จะต้องเป็นเรื่องของการวัดผลได้อย่างชัดเจน อย่างเช่น ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นนะ คุณจะต้องชั่งน้ำหนัก สวัสดีครับ สวัสดีฮัลโหลสวัสดีครับ คุณจะต้องชั่งน้ำหนักด้วยตาชั่งดิจิทัลเนี่ย ประจำวันทุกวันและจดบันทึกผลไว้ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของคุณ เพื่อคุณจะได้เห็น progress นะครับ ขึ้นหรือลงไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยให้เห็น progress คุณจะได้ไม่หลอกตัวเอง นะครับ อันนี้ก็คือ4 KR ที่ 4 KR ที่ 5 คืออะไรคุณชุติมาเรื่องการลดน้ำหนัก คุณจะต้อง
เอิ่ม หาฮีโร่ไหมอ่ะ
หาฮีโร่หาโค้ชนะหนึ่งอาทิตย์ต้องไปเจอโค้ชสักหนึ่งครั้งครั้งละ2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย เพื่อให้เขาพาออกกำลังกายพายกน้ำหนัก ให้เป็นมีแรงบันดาลใจ